สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมารีวิว skin หมอที่เป็น skin เดินเส้นทางตรรกะกันนะ บอกเลยว่า skin นี้เนี่ยเป็น skin ฟรี skin ม่วงฟรีที่แบบ ดูเลอค่านะแบบ มันสวยอะแกสำหรับใครที่ยังไม่ได้เนี่ยก็รีบๆเล่นนะ เพราะว่าซีซั่นนี้เนี่ยก็ใกล้รีแล้วเนาะอีกประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นี้ก็ใกล้รีซีซั่นแล้วนะ ก็ รีบๆเล่นกันด้วยล่ะ เดี๋ยว ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลย โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยเราเกิดอยู่ที่ตรงบ้านเล็กเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาปั่นไฟตรงด้านหน้านี้เลย ตอนนี้ไม่แน่ใจนะว่าผีเนี่ยจะเป็นตัวอะไร ก็ตอนนี้ก็คือทำหน้าที่ตัวเองไปก่อนว่าปั่นไฟ ตอนนี้หมออีกคนเนี่ยส่งข้อความมาบอกว่าผู้ล่าอยู่ใกล้ฉัน เออแบบนี้ก็ยากสิ อ้าว เหมือนนางเอมม่าจะโดนตีแล้วนะ ยังไงดีเอ่ย ผีเป็นแมรี่เนาะ น่าจะเป็นแมรี่ใน skin ผ้าม่านนะ เพราะว่าดูจากลักษณะของกระจกแล้ว <laughs> น่าจะเป็น skin ผ้าม่าน ตอนนี้ผียังตีได้แค่เอมม่านะ ไม่รู้ว่าจะยังไงกันดี อ้าว มีคน ส่งข้อความมา Twitter อ้าว แล้วยังไงเนี่ย อีนักสำรวจไปโดนตีอีกคนนึง เป็นตัวปั่นสำคัญของทีมเราเลยนะ โอ้ my god เอ้า นางหมออีกคนก็โดนตี โอ้ย โดนตีกันเยอะแบบนี้ เดี๋ยวเราไปแจมกันดีกว่า เอานี่ไงนางหมอ อุ๊ย นางนี่มี skin นักร้อง มีเครื่องประดับด้วย อีดอก ว้าย ผีวิ่งมา มาค่ะ เอาเขาไม่สนใจเราอะ นักสำรวจอยู่ตรงนี้นะ เหมือนจะใช้ตัวเล็กแอบๆอยู่เนาะ เพราะว่านักสำรวจเวลาเราใช้ตัวเล็กเนี่ยมันจะไม่เห็นนะ ปีปีมันจะไม่เห็นเนาะ ตอนนี้ผีมันจะมา โอเค เมื่อกี้กำลังจะพูดว่าเหมือนนางจะมาเอาเรา เป็นยังไง สุดท้ายไม่เอาละ ยังไงดีเอ่ย เอ้า เอ้า สลับกระจกไปแล้ว เหมือนจะไปหานางเอมม่านะ ให้กระจก เอ้า ไม่ตี <laughs> นางน่าจะไม่เห็นแหละ เดี๋ยวเรากลับมาตรงนี้เนี่ยมาถอนปิ๊บปิ๊บกันก่อนนะ แบบรู้สึกมันรกหูรกตาเหลือเกินอยากถอน อ้าว อีเอมม่าล้มไปแล้ว ยังไงดีเอ่ย หนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่ม เอานางหมอนักร้อง เดี๋ยวฉันจะไปปั่นไฟบริเวณด้านหน้านะ ตรงกระสอบทรายเนาะ เอาเหมือนโดนวาง นางน่าจะพังเก้าอี้ไว้แหละ ผีก็เลยต้องซ่อมเก้าอี้ก่อนเนาะ ตอนนี้เครื่องปั่นไฟตรงกระสอบทรายตอนนี้ของเราก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยว มันเหลืออีกสองเครื่องเราฉันคิดว่านักสำรวจน่าจะปั่นสองเครื่องนี้ได้อยู่แหละ ซึ่งแน่นอนว่าฉันก็จะไปช่วยเพื่อน support นั่นเอง เพราะว่าเอมม่าตอนนี้ก็คือ phase สองเรียบร้อยแล้วนะ แม่งถ้าเพื่อนแบบช่วยขึ้นมาเราล้มอีกทีนึงก็คือเพื่อนจะตุยแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็คือบล็อกเออ ตอนนี้เพื่อนก็ช่วยกันแบบชิวๆเลย ตอนนี้เพื่อนหนีไปเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ heal กันนะอ๋อเราจะบอกว่าหมอมันไม่มีเอฟเฟกต์ heal นะ เพราะว่าเครื่องประดับของนางในตันกาเนี่ยเป็นเครื่องประดับระดับ B เนาะมันก็เลยไม่มีเอฟเฟกต์ตอนนี้คือบล็อกให้เพื่อนสุดๆเลย บอกเลยว่ามีหมอสองตัวแบบปวด hunter ได้เยอะมากเลยนะ แบบ คนหนึ่ง heal คนหนึ่งไปบล็อก แล้วก็ heal เสร็จก็ไปบล็อกต่อคนหนึ่งก็ heal อะไรเงี้ยเออคือมันปวดมากเธอดูฉันกับหมอนักร้องสิ ปังไม่ไหวแล้ว ตอนนี้คือมาบล็อกเงากระจกให้เพื่อน เออ สวยมากบอกเลยว่าแบบ เป็นช็อตที่สวยมากๆเลย นี่แล้วก็เรากลับมา heal นะ โอเค heal อีก โอเค ตอนนี้เรา heal อีกให้มันเต็มๆไปเลยนะ ตอนนี้เรา heal เต็มแล้ว เดี๋ยวส่งข้อความบอกเพื่อนหน่อยว่าแบบอย่าเคลื่อนไหวจะช่วยคุณ เหมือนหมอก็จะส่งมานะ เหมือนเขาจะอยู่ประมาณแถวๆบ้านเล็กเนาะ นั่นไงกระจกนางแมรี่อยู่ด้านหน้านั้น เราไปช่วยบล็อกคนสวนดีกว่า ตอนนี้เครื่องก็เหลืออีกหนึ่งเครื่องแล้วนะ บอกเลยว่า นักสำรวจคือต้องปั่นยับยับ อ่านางหมอ นางหมอมันจะบล็อกเพื่อนนะ เรามาแล้ว สวัสดีจ้า นี่ อืม เราบล็อกทางมันด้วยนะ อ้าว แล้วจังหวะนี้เครื่องจุด อ่า เมื่อกี้เครื่องจุดแล้วฉันไม่หายเจ็บใช่ปะ คือฉันจะบอกเลยว่าฉันเอา perk บนล่างมานะ เป็น perk ที่ทำให้เห็นเพื่อนตอนเจ็บเนาะ คือใครเจ็บเราก็จะเห็นคนนั้นนะ แล้วก็ perk ล่างเนี่ยก็เป็น perk Tightener เนาะ เอามาช่วยเพื่อน ซึ่งฉันไม่ได้เอา perk ขวามา ก็คืออะดรีนาลีนไม่ได้เอามานะ จังหวะนี้มีหลุมอยู่ตรงบ้านเล็ก แล้วด้านหน้ามีคนเปิดประตูอยู่ไหมเอ่ย ถ้าไม่มีเดี๋ยวฉันจะเปิดประตูเอง อ้าวเหมือนจะไม่มีนะ นักสำรวจมันจะอยู่อีกประตูหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เหมือนหมอนักร้องเนี่ยจะจุกอยู่เนาะผีน่าจะแค้นแหละเออ ตาม support อะไรขนาดนั้นนะ ผีแค้นผีแค้น เออ ตอนนี้เราเปิดประตูที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาโอ้เร็วมากเลย การเปิดประตูเนี่ยถ้าฉันจำไม่ผิดนะ มันจะเปิดอยู่ที่เวลาประมาณ สิบเก้า วินาทีนะ หรือว่าเขาปรับให้เปิดเร็วกว่านี้เราก็ไม่รู้นะ ฉันไม่แน่ใจ ตอนนี้ก็ฮิวแบบสวยๆ อ้าว ตอนนี้เราก็ออกเลยนะ เผื่อเพื่อนจะลงหลุมได้เนาะ เดี๋ยวมาดูเพื่อนกันว่าเพื่อนจะเป็นยังไงบ้าง ว้าย อ้าว สุดท้ายก็ไม่รอด เออ อย่างน้อยก็ชนะนะตานี้สวยๆ ก็จบกันไปแล้วนะเธอกับการรีวิวสกินออกดึกกลับเช้าของหมอ สกินนี้เป็นสกินเดินตรรกะนะ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้กันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า